จนทำให้บาร์เซโลนาทนไม่ไหวครับ ควักเงินสูงราวกว่า หนึ่งร้อยเก้า ล้านยูโรครับ เพื่อเอาตัวเดมเบเล่มาร่วมทีมครับ แต่หารู้ไหมครับว่านี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ของสโมสรบาร์เซโลนาก็ว่าได้ครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าซื้อมาเล่นหรือว่าซื้อมารักษาครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดมเบเล่เข้าโรงพยาบาลมากกว่าลงสนามอีกครับตอนนี้ สวัสดีครับ อยู่กับรายการโอ๊คอยากเว้าครับผมว่าวทุกเรื่องว่าวทุกราวว่าวทุกเหตุการณ์ในวงการฟุตบอลที่ทุกคนมองแล้วว่าน่าสนใจมากๆครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะ ห้า แคนดิเดตนักเตะตัวเต็งที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผมนับตั้งแต่การเข้าไปเทคโอเวอร์ของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับของกลุ่มทุน พี เอฟ หรือก็คือกลุ่มทุนสาธารณสุขครับของหัวเรือใหญ่อย่างเจ้าชายโมฮัมหมัดบินซาลมานนะครับผมมกุฎราชกุมารแห่งราชวงศ์ซาอุดีอาระเบีย ที่เขาเนี่ยทุ่มเม็ดเงินกว่า สามร้อย ล้านปอนด์ครับกับการซื้อสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่อจากประธานสโมสรคนเก่าครับอย่างไมค์แอชลีย์ครับที่เรียกว่าเป็นประธานมากว่า สิบสี่ ปีแล้วครับเม็ดเงิน สามร้อย ล้านปอนด์ที่จ่ายไปครับก็เรียกว่าทำให้ทัพสาลิกาดงเนี่ยรวมถึงแฟนบอลในไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยต่างแสดงความยินดีแล้วก็ยินดีปรีดามากๆครับเรียกว่าทำชุดล้อเจ้าชายซาอุกันเต็มไปหมดเลยครับเพราะว่าไม่คิดฝันครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยพวกเขาจะได้เห็นสโมสรแห่งนี้ครับกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ดูเหมือนว่าจะ drop ไปค่อนข้างพอสมควรครับณปัจจุบันก็การเทคโอเวอร์ในครั้งนี้ครับก็ต้องบอกได้เลยครับว่ากลุ่มทุนคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยวางเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยครับกับโปรเจกต์ ห้า ปีแชมป์พรีเมียร์ลีกครับซึ่งนั่นก็ไม่แปลกครับว่าทำไมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยถึงมีข่าวพัวพันกันตั้งแต่ระดับท็อปมากมายเรียกว่าข่าวมาไม่เว้นแต่ละวันเลยครับแต่ว่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนเสมอไปครับผมทั้งหมดทั้งมวลที่เอ่ยกล่าวมาเนี่ยจะมาจริง ๆ หรือเปล่านะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะถึง ห้า แคนดิเดตตัวเต็งครับที่มีโอกาสอย่างยิ่งครับกับการที่จะเข้ามาสวมเสื้อทับฟ้าขาวจะมีใครบ้างไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผมคนแรกครับผมฟิลิเป้กูตินโญ่ครับนี่มาจากสโมสรบาร์เซโลนาครับเป็นหนึ่งในดีลแรกๆเลยก็ว่าได้ครับกับการที่กูตินโญ่เนี่ยมีข่าวพัวพันกับนิวคาสเซิลมาโดยตลอดครับตั้งแต่การเทคโอเวอร์ครั้งแรกที่ไม่สำเร็จของเจ้าชายโมฮัมหมัดบินซาลมานครับแต่ว่าครั้งนี้เปลี่ยนไปครับเมื่อการเทคโอเวอร์สำเร็จเนี่ยมันเลยทำให้กูตินโญ่เนี่ยกลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เคยมีช่วงเวลาที่ดีกับลิเวอร์พูลที่เกาะอังกฤษมาครับจนย้ายไปสวมเสื้อบาร์เซโลนาด้วยเม็ดเงินราวๆเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านยูโรแต่ว่าฟอร์มเนี่ยมันกลับสวนทางกันมากครับเพราะว่าฟอร์มของกูตินโญ่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ตอบแทนเม็ดเงินที่บาร์เซโลนาจ่ายไปให้กับลิเวอร์พูลราวๆหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านยูโรเลยแม้แต่น้อยครับจนมีช่วงเวลาครับที่กูตินโญ่เนี่ยต้องถูกปล่อยตัวไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกใช้งานครับแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ดีนะเวลานั้นครับแต่ว่าการกลับมาบาร์เซโลนาในครั้งนี้ของเขาเนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับเพราะว่าในยุคของโรคูมันเนี่ยดูเหมือนว่ากูตี้จะไม่ใช่ตัวหลักของบาร์เซโลนาอีกต่อไปแล้วครับมีความเป็นไปได้อย่างมากครับที่กูตินโญ่จะโยกย้ายกลับมาอยู่บนเกาะอังกฤษอีกครั้งครับแล้วก็การกลับมานิวคาสเซิลเนี่ยถ้าเชื่อว่าได้ลองเจรจากันดีๆเนี่ยแล้วก็มีโปรเจกต์ที่น่าสนใจแบบนี้เนี่ยไม่แน่ครับการกลับมาอังกฤษในครั้งนี้ของกูตินโญ่อาจจะเป็นการกลับมาเพื่อกู้ฟอร์มของเขาก็เป็นไปได้นะครับคนที่สองครับอุสมานเดเบเล่ครับนี่ก็เป็นหนึ่งเพื่อนร่วมทีมของฟิลิเป้กูตินโญ่เช่นเดียวกันครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มดีกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยวัยที่กำลังน้อยๆเลยครับกระชากลากเลื้อยจนกองหลังของบุนเดสลีกาเนี่ยอลวงโอลเวไปหมดเลยครับจนทำให้บาร์เซโลนาทนไม่ไหวครับควักเงินสูงราวกว่า หนึ่ง ร้อยเก้า ล้านยูโรครับเพื่อเอาตัวเดมเบเล่มาร่วมทีมครับแต่หารู้ไหมครับว่านี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ของสโมสรบาร์เซโลนาก็ว่าได้ครับเพราะว่าไม่รู้ว่าซื้อมาเล่นหรือว่าซื้อมารักษาครับเพราะว่าเข้าโรงพยาบาลมากกว่าลงสนามอีกครับตอนนี้เรียกว่าลงหนึ่งนัดเจ็บหนึ่งเดือนลงสองนัดเจ็บสองเดือนก็ว่าได้ครับเรียกว่าไม่คุ้มเลยจะดีกว่าครับฟอร์มที่เคยลากเลื้อยโหดๆเนี่ยมันหายวับไปในพริบตาเลยครับถึงแม้ว่าเดมเบเล่จะประสบปัญหาแบบนี้ครับกับบาร์เซโลนาครับผมเชื่อว่านิวคาสเซิลเนี่ยคงจะเห็นความสนใจตรงนี้ครับโดยการที่จะเอาเดมเบเล่เนี่ยกลับมาเป็นตัวจริงนะครับเชื่อว่าถ้าได้ทั้งคูตินโญ่และเดมเบเล่มาเนี่ยโอ้โหลากเลื้อยก็สุดมันแน่ๆครับอาจจะเป็นการเรียกความมั่นใจของเดมเบเล่อีกครั้งนึงครับและเชื่อว่าเดมเบเล่ครับจะตอบโจทย์กับการที่นิวคาสเซิลครับจะเอามาเป็นตัวแทนของตัวริมเส้นที่ตอนนี้มีปัญหาอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจอชเมอร์ฟี่มิเกลเมรอนครับก็ยังไม่ตอบโจทย์ครับดูเหมือนทางด้านของโจลิงตันเนี่ยแม้จะเล่นดีขึ้นมาสักพักใหญ่เนี่ยแต่ว่าดูๆแล้วเนี่ยเกรดของเดมเบเล่ก็น่าจะดีกว่าคนที่ผมเอ่ยกล่าวมาแทบจะทั้งสิ้นเลยนะครับคนที่สามครับดอนนี่ฟานเดเบคครับอนาคตของเขาเนี่ยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกว่ากำลังจะมาถึงเส้นตายเป็นที่เรียบร้อยครับเพราะว่าพอมาร่วมทีมครับไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมโซชาถึงไม่ใช้เขาสักทีครับจนณเวลานี้เนี่ยก็ปล่อยรอนนี่ฟานเดเบคดองเค็มยิ่งกว่าแตงกวาดองอีกครับก็เรียกว่าดองจนไม่ได้ลงสนามครับจนเจ้าตัวเนี่ยทนไม่ไหวครับจนมีเหตุการณ์ดราม่ามากมายเกิดขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปาหมากฝรั่งการพูดออกสื่อต่างๆนานาแม้โซชาจะเคยบอกครับว่าตอนนี้ยังอยู่ในแผนการเป็นทีมแต่ว่าดูจากรูปทรงเนี่ยคงจะยากครับเพราะว่าจะให้ไปเบียดแย่งกับใครครับเล่นตรงกลางก็สู้บรูโน่ไม่ได้ลงมาเป็นกลางคู่ก็สู้แม็กโทมิเน่กับเฟร็ดไม่ได้ที่เป็นตัวจริงอยู่ณเวลานี้เพราะฉะนั้นมันคงถึงเวลาแล้วครับที่ดอนนี่คงจะต้องเลือกเส้นทางใหม่ครั้งหนึ่งครับกับการที่ย้ายทีมออกมาครับเพื่อหาโอกาสในการลงสนามแล้วก็รวมถึงโอกาสที่เขาเนี่ยจะมีชื่อเพื่อไปติดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ปีหน้าด้วยนะครับรวมถึงเอเย่นต์ของดอนนี่ฟันเดเบคครับก็ประกาศแน่ชัดแล้วครับว่าจะหาสโมสรใหม่ให้กับดอนนี่ฟันเดเบคอย่างแน่นอนครับคงเป็นนิวคาสเซิลแล้วครับที่จะได้ตัวดอนนี่ไปครับถ้าเกิดคุยกันลงตัวโปรเจกต์ดีหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยโอกาสที่ดอนนี่จะมาอยู่กับนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับผมคนที่สี่ครับแกเรตเบลครับผมจากเรอัลมาดริดนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกว่ากำลังจะหมดอนาคตแล้วครับด้วยค่าเหนื่อยที่แพงมากๆครับรวมถึงชอบไปตีกอล์ฟมากกว่าเล่นบอลอีกครับทำให้ตอนนี้เนี่ยแกเรตเบลไม่ใช่ตัวหลักของคาร์โล อันเชลติอีกต่อไปแล้วครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีตอนนี้ริมเส้นของเรอัลมาดริดเนี่ยคือวินิซิอุสจูเนียร์กับโรดริโก้นั่นเองนะครับสองผู้เล่นดาวรุ่งที่ตอนนี้มาดริดกำลังปลุกปั้นให้เล่นร่วมกับคาริมเบนเซม่าอยู่ณเวลานี้นะครับหลังจากที่ประสบปัญหาฟอร์มตกผนวกกับปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยครั้งครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเบลเนี่ยคือผู้เล่นที่เตรียมรอขายอย่างเดียวครับก็เรียกว่าซ้อมไปก็รับเงินซ้อมไปก็รับเงินเท่านั้นแหละครับผมไม่ได้มีความหมายอะไรกับทางด้านของเรอัลมาดริดอีกต่อไปแล้วครับจึงทำให้ไม่แปลกใจครับที่มาดริดจะพร้อมปล่อยเบลจากทีมไปครับซึ่งตอนนี้ครับแน่นอนว่าการที่เอาเบลกลับมาเนี่ยก็เชื่อว่าตอบโจทย์แน่ๆครับถึงแม้ว่าอายุจะเยอะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าได้ฉายาว่าพญาวานรครับความเร็วของเขาการปั่นฟรีคิกของเขารวมถึงการลากเล่นแบบฉบับของเบลเนี่ยถ้าให้เขากลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยถึงแม้ว่าจะฟอร์ม drop ไปหรือว่าแบบไม่ได้เล่นดีเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วครับผมแต่เชื่อเหลือเกินครับว่าเขาเป็นคนที่สามารถสร้าง Impact ให้กับทีมได้อย่างแน่นอนครับผมคนสุดท้ายครับเจสซี่ลินการ์ดครับผมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับการกลับมาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมอีกครั้งของลินการ์ดก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ปนกับความสับสนงุนงงของแฟนบอลเหมือนกันนะเพราะว่าช่วง หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีลินการ์ดคือคนที่กลายเป็นตัวตลกใน โซเชียลค่อนข้างหนักมากๆครับรวมถึงฟอร์มเนี่ยก็ไม่ได้ดีเด่เหมือนแต่ก่อนครับผมเรียกว่าเล่นแบบไม่มีทรงแล้วก็ไม่เข้ากับเพื่อนร่วมทีมด้วยซ้ำครับจนต้องถูกปล่อยยืมไปให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับใช้งานในช่วงของเลกที่สองนะครับแต่ว่าการไปเวสต์แฮมเนี่ยมันกลับกลายว่าลินการ์ดฟอร์มดีขึ้นครับแล้วก็พอกลับมาอยู่กับแมนยูเนี่ยมันเลยให้โซชาเนี่ยไว้ใจในตัวเขามากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยได้รับโอกาสลงสนามบ่อยครั้งครับแต่ว่าถึงแม้ได้รับโอกาสเยอะกว่าแต่ก่อนเยอะก็จริงครับลินการ์ดอย่างที่รู้กันครับสถานะของเขาตอนนี้คือตัวสำรองของบรูโน่ เฟร์นันเดสครับแน่นอนครับว่าต่อให้คุณเก่งมีฝีมือยังไงครับแต่ถ้าขาดชั่วโมงบินเนี่ยมันก็คงไม่ดีแน่นอนครับนิวคาสเซิลเลยเห็นจุดจุดนี้ครับแล้วก็มีโอกาสครับที่ลินการ์ดเนี่ยย้ายอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าตอนนี้แดนกลางของพวกเขาเนี่ยก็ยังมีปัญหาอีกด้วยครับยังหาคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้ครับแล้วก็การที่เขาเนี่ยวางโปรเจกต์ไว้แล้วก็คือ ห้า ปีแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยแน่นอนครับว่าการเอาลินการ์ดมาเนี่ยเกรดก็ต้องย่อมดีกว่าทุกคนครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีทักษะที่ค่อนข้างดีแอสซิสต์ก็ได้รวมถึงการลากเลื้อยมี skill ค่อนข้างหลากหลายครับก็เลยเชื่อว่าถ้าเกิดลินการ์ดลองเปิดใจครับลองบิดเลี้ยวเส้นทางของอาชีพเพียงเล็กน้อยเนี่ยเพื่อหันกลับไปอยู่กับนิวคาสเซิลเนี่ยไม่แน่ครับอาจจะทำให้เขาเนี่ยกลับมาสู่อ้อมอกของทีมใดทีมหนึ่งในอนาคตแล้วก็กลายเป็นกำลังหลักที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับผมและนี่ครับคือทั้งหมดของ ห้า โฉมหน้าแคนดิเดตตัวเต็งที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ครับของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับผมกับการย้ายทีมเพื่อโปรเจกต์ ห้า ปีแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งโดยแค่ที่เราเอ่ยกล่าวครับก็มีมูลที่จะเป็นจริงได้รวมถึงมีมูลที่ไม่มีโอกาสที่จะเป็นจริงได้เช่นเดียวกันครับก็อยากให้พิจารณาณจุดๆนี้นะครับก็ไม่อยากให้เชื่อสนิทใจไปเลยนะครับผมและทั้งหมดทั้งมวลครับคือรายการโอ๊คอยากเว้านะครับผมอยากให้เรามาเว้าเรื่องอะไรหรือว่าอยากให้เรามาพูดถึงเรื่องอะไรที่น่าสนใจในวงการลูกหนังหรือวงการฟุตบอลครับก็สามารถไปคอมเมนต์บอกเรากันได้เลยครับที่ Facebook YouTube แล้วก็ตอนนี้เรามี TikTok กันแล้วด้วยนะครับสามช่องทางครับติดตามคอนเทนต์ของผมได้ผ่านเพจล้ำหน้านั่นเองนะครับรวมถึงเรื่องราวในครั้งหน้าครับผมจะมาเว้าเรื่องอะไรแล้วก็จะมาเว้าในสไตล์ลีลาไหนในแบบฉบับของโอ๊คนะครับผมก็เดี๋ยวได้รู้กันในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม